คุณสมศักดิ์พูดเมื่อเช้านี้น้อง
คุณสมศักดิ์ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะประชุมแพทยสภาค่ะ บอกว่าก็หวังว่าเข้าไปในที่ประชุมเนี่ยจะได้อธิบายทำความเข้าใจนะคะ ไม่ได้ต้องการจะไปเพื่อจะไปกดดัน แล้วก็บอกว่ามาตรา 24 ของพรบวิชาชีพเวชกรรมเนี่ยระบุให้สภานายกพิเศษเข้าฟังการประชุมได้อยู่แล้วค่ะ ก็ จุดยืนเนี่ยคือปกป้องวิชาชีพแพทย์รักษามาตรฐานบทลงโทษที่เหมาะสม ไม่หวั่นแม้โดนกดดันทุกรูปแบบ บอกช่วงเวลาที่ผ่านมาผมถูกโจมตี ทั้งข่มขู่จะให้แพทย์เนี่ยลงชื่อถอดถอนผมออกจากรัฐมนตรีสาธารณสุข ไปจนถึงจะให้ปปช.มาเอาผิด เมื่อวานก็ยังมีกลุ่มการเมืองบางกลุ่มมากดดันผมถึงกระทรวงสาธารณสุขอยู่เลย ให้กำลังใจแพทยสภาแล้วก็กล่าวหาว่าผมเนี่ยจะร่วมประชุมเพื่อจะไปกดดันเขาทั้งที่จริงมาตรา 24 เนี่ยให้อำนาจไว้อยู่แล้ว ยืนยันทุกอย่างผมทำตามหลักกฎหมายการกล่าวหาแบบนั้นนั่นแหละทำให้บิดเบือนแล้วสังคมเข้าใจผิดในตัวผม บอกเป้าหมายการทำหน้าที่ของผมไม่ใช่ใครไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่งแต่เพื่อคุ้มครองและให้ความเป็นธรรมกับผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์ที่เขาโดนลงโทษและคงไว้ซึ่งมาตรฐานการลงโทษที่เหมาะสมและควรจะเป็นเอาเท่านี้
เดี๋ยวตามดูวันนี้จะเป็นประเด็นใหญ่ของวันนี้ที่หลายท่านติดตาม